สกัดรถยากนะครับ
ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ CX-30 นะครับตัวนี้ ทดสอบฟังก์ชันรีโมทนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ อาจจะเป็นรีโมทเดิมของลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำเพิ่มนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ ทดสอบฟังก์ชัน smart door นะครับ เปิดล็อกนะครับ สั่งล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสัมผัสนะครับ ที่ตรงนิ้วมือเปิดนะครับ เวลาเปิดก็สวมเข้าไปนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่าระบบไฟไม่มีเตือนนะครับ ระบบทำงานปกตินะครับ ทางช่างกล้านะครับ ตัวนี้หลังจากปิดประตูนะครับ เดินห่างระบบก็จะล็อกเองนะครับ เป็นฟังก์ชันของโรงงานอยู่แล้วนะครับ สังเกตว่ารถจะล็อกเองนะครับ หลังจากเดินพ้นระยะนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับ รถจะไม่ปลดล็อกนะครับ สวมมือเปิดนะครับ เพื่อปลดล็อกนะครับ